เดินดูหาตำหนิแต่เดินไปเดินมา เดินมาหลายรอบแล้วก่อนทำคลิป พยายามเดินดูหาตำหนิของรถคันนี้ว่ามีตรงไหนบ้าง แต่เดินไปเดินมาไม่เจอตำหนิ แต่เจอสิ่งเดียวที่อยากจะบอกว่า อ๋อ อันนี้ ZP เพิ่งเข้ามาวันนี้ ZP คือตัวท็อปสุดของรุ่นนี้นะครับ และที่สำคัญเพิ่งเข้ามาวันนี้ เดินตามหาตั้งนานว่ามันมีตำหนิตรงไหน ไม่มีตำหนิและที่สำคัญวันนี้มารับรถได้เลย ใครอยากขับตัวท็อปและที่สำคัญเขาบอกว่าตัวท็อปเนี่ยบ่งบอกเลยว่าต้องเป็นคนที่มีรสนิยมยังไงครับ รสนิยมเป็นคนอารมณ์ดีชอบขี่อีซูซุตัวท็อปถ้าใช่ พี่มารับไปเป็นเจ้าของได้เลยครับเพิ่งเข้ามาครับน้องตีแนะนำเลยคันนี้ใหม่สดจริงๆ สีไม่เคลียร์สภาพใหม่กริบใหม่หลักหมื่น ราคาดีครับ 600,000 กว่าบาทเท่านั้น ราคาผ่อน 10,000 มีทอนมารับได้เลย